สวัสดีครับ เราก็จะอยู่ในดันเจี้ยนของ quest เซเบรัสของ Wriothesley นะครับผมก็ ในช่วงนี้มันจะมีกลไกอยู่ราวๆ 3-4 อันครับผมจะทำการทำ timestamp ไว้เนาะโดยใช้ชื่อว่า กลไก 1 2 3 4 ตามลำดับนะครับผมก็ให้เรียง
やっぱり私がいなきゃダメだね。
ไปดูเอาตามนั้นนะฮะส่วนใครงงว่าตอนนั้นคือ ตรงจุดไหนเนี่ยก็ดูคลิปก่อนที่จะถึงจุด timestamp ก็อาจจะช่วยได้ครับผมเผื่อสับสนนะครับผมก็ รับชมได้เลยครับผม
ふふ。
始めよう。恐れなくていい。罪に向き合う。
ในจุดที่เรามาถึงตรงนี้นะครับผมไม่มีอะไรนะฮะให้เรากดทำการดำเนินการได้เลยนะฮะ กดดำเนินการแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆเลยมันก็จะผ่านเองครับผมเพราะว่ามันจะไม่มีอะไรยากนะฮะสำหรับกลไกตัวแรกนะครับผม
回ったぞ。これに触ったからか。見ろ、あそこが開いたみたいだ。行ってみようぜ。
具現化せよ。律令ちょ。
手をつなぎましょう。
稲光、すなわち永遠なる。
มาถึงกลไกตรงนี้นะครับผมกลไกตรงนี้เนี่ยให้เราทำการ
まさか。
กดตรงที่เราเดินมาถึงเมื่อกี้นะกดหมุนให้มันอยู่ในลักษณะที่ผมทำไว้นะฮะ แล้วให้เราไปถอด ทางด้านวงแหวน มันออกนะผมที่อยู่ตรงกลางนะเนี่ยให้ถอดออกแล้วก็มาใส่ตรงอยู่ข้างหน้าเราครับผมแล้วทำการหมุน กลไกรอบหนึ่งนะครับมันจะยิงลำแสงไปข้างหลังนะครับเพราะวงแหวนนี่เนี่ยมันจะเป็นการล็อกไม่ให้ไอตัว หินที่ยิงลำแสงเนี่ยมันขยับไปไหนนะครับผมก็ทำตามได้เลยฮะ
水位が上昇したぞ。これで上に行けるな。
律令直。
覚えたわよ。3、と。
見切りました。はっ、ふっ、ひゅっ。
พอมาถึงจุดนี้นะครับผมให้เราทำการเก็บวงแหวนที่มันล็อกตัวแท่งยิงลำแสงเนี่ยออกมาด้วยนะครับผม แล้วเมื่อเราทำการเปิดประตูตรงจุดนี้ได้เนี่ย Wriothesley เนี่ยจะบอกให้เราเก็บอุปกรณ์ล็อกตัวแท่นนี้ไปด้วยนะครับผม เพราะงั้นอย่าลืมเก็บไปทั้ง2อันเลยนะฮะ หลังจากเสร็จตรงนี้นะ
あれ、扉が開いた。公爵様かもしれません。行ってみましょう。はい。
มาถึงจุดสุดท้ายครับผมก็นำวงแหวน ไอ้นำตัวล็อกแท่นนะครับผมทำการล็อกลำแสงตรงนี้ไว้เลยฮะแล้วก็ทำการหมุน ไอ้ตัวนั้นนะครับผมให้มันชี้ไปทางซ้ายมือนะแล้วก็ไปล็อกมันแล้วเราก็กลับมาหมุนกลไกต่อก็จะเป็นอันเสร็จจากการเปิดประตูทั้งหมดครับผมหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มันจะเป็น cutscene นะฮะ ก็ขอบคุณที่คนที่มารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ